สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือ เลขจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับเอามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่คือเช้านะ เมื่อวานนี้เข้าหมดทั้งสองรอบเลยนะสุดยอดเลยสูตรใหม่นะสูตรใหม่นะ สูตรใหม่ วันนี้จะเป็นยังไงก็ดูไปนะครับเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวจุดเดี๋ยวมาประมาณนี้นะครับ เอามาชมกันเลยนะครับหุ้นนี่คือเช้าออกเวลา9:30นะ 9:30นะครับเด่นนะครับ6กับ7นะครับ6กับ7นะ ราคานี้6 7วินกับอะไร เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5นะวินกับ1 2 3 4 5นะครับ นะ เดี๋ยวกันนะครับ1 2 3 4 5 6 1 7 1 6 2 7 2 6 3 7 3 6 4 7 4 6 5 7 5ครับ มันเป็นสีหมดเลยเอาออก ครับ ให้มันห่างกันหน่อยเนาะ ใกล้กันไป ครับ เน้นตัวไหนครับนี่มาดูสิ เน้นที่2กับ3นะครับ เน้นที่2กับ3นะ6 2 7 2นะครับ6 3 7 3นะครับ ใครจะ เลือกตัวไหนก็เลือกได้นะครับตามนี้นะครับส่วนชอบก็นำไปใช้นะครับเดี๋ยว capture หน้าจอไว้ก่อน ไปให้สมาชิกในกลุ่มไลน์ ใครอยากได้ทุกหุ้นทุกหวยก็มาที่กลุ่มไลน์นะครับเพราะว่าทำลง YouTube ไม่ทันนะครับประมาณนี้นะ มาที่กลุ่มไลน์เลยนะครับ ID ไลน์ก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละตั้งข้างล่างคลิปนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างนั่นนะครับมีอะไรสงสัยก็โทรมาได้เลยนะ ตามนี้นะครับส่วนชอบก็นำไปใช้นะครับโอเคนะครับจดเอาครับตามนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้ขอให้เฮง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 นะครับครับ โอเคตอนนี้ก่อนนะกันหุ้นไทยไม่ได้ลงนะครับลงรอบเย็นอย่างเดียวนะเพราะอาจารย์ทำไม่ไหว มันเหนื่อยเวลาไม่พอแล้วก็ เครียดอ่ะ การคำนวณเลขนี่เครียดนะ พวกเพื่อนๆที่อยู่เป็นสมาชิกไม่ใช่เป็นสมาชิกหรอกในกลุ่มที่คำนวณหวยด้วยกันน่ะ มีอันเป็นไปหลายคนแล้วนะ คนหนึ่งก็เสียชีวิตแล้วเพราะว่า เกี่ยวกับเส้นเลือดฝอยนี่แหละมันเครียดมากเส้นเลือดฝอยแตกก็ตายแล้วอีกคนหนึ่งก็ เลือดไปเลี้ยงในหัวใจไม่ทันก็คือเครียดนั่นแหละ อีกคนหนึ่งก็ พิการอีกคนหนึ่งก็ไม่สบายบ่อยๆเพราะคำนวณหวยนั่นแหละ ประมาณนี้อาจารย์ก็เลยกลัว ไม่ใช่กลัวตัวเองจะตายหรอกแต่กลัวตัวเองจะไม่มีลมหายใจเท่านั้นแหละ ว่าจะหยุดลมหายใจ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ